คราบสกปรกตรงปกคอเสื้อนี่คือขจัดออกยากมากนะคะ วันนี้เราจะมาแช่ชุดนักเรียนให้กับลูกๆของเรานะคะ ไปเรียนหรือไปรบก็ไม่รู้นะคะตัวนี้ผงซักฟอกลอรี่เพียวนะคะ เป็นสูตรชีวภาพนะคะ เดี๋ยวจะมาแช่กับชุดนักเรียนนะคะ ว่าจะสลายคราบได้ดีแค่ไหนนะ อันนี้จะตีฟองก่อนนะคะ ตีนิดเดียวพอน้ำจะใสนะคะ เพราะว่าไม่มีแป้ง น้ำเสื้อผ้านะคะ ลูกๆของเรานะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะผงซักฟอกลอรี่เพียวตัวนี้เป็นสูตรชีวภาพ สามารถซักมือได้นะคะ ซักเครื่องก็ได้ ไม่มีสารเคมีนะคะ นะคะ ตัวนี้นะคะวันนี้เป็นชุดนักเรียนนะคะ นี่ยังไม่ได้ขยี้นะคราบสกปรกก็ยังหลุดออกแล้วนะ ถ้าเราขยี้นิดนึงนะคะ ก็จะออกได้ดียิ่งกว่านะคะ อันนี้สูตรฟองน้อยนะ ขยี้ออกเห็นไหมนิดเดียวออกแล้ว อันนี้แช่ทิ้งไว้นะคะคราบสกปรกตรงปกคอเสื้อนักเรียนนะคะ ก็หลุดออกไปเลยคิดดูเห็นไหมแล้วก็เสื้อนักเรียนตัวนี้นะคะ ของลูกสาวกินอะไรก็ไม่รู้นะคะเลอะเทอะเต็มไปหมดเลย อันนี้ยังไม่ได้ขยี้เลยนะคะ หลุดออกแล้วนะคะขจัดคราบออกได้ดีมากนะคะ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยดูสีขาวสว่างมากนะคะ นี่นี่ปกคอเสื้อขยี้นิดหน่อยก็ออกแล้วนะ แต่ปกติดำกว่านี้นะคะ อันนี้คือถ้าอยากสะอาดกว่านี้ก็ขยี้เพิ่มอีก อันนี้ก็คือแค่แช่นะคะ คอเสื้อตรงนี้ก็หลุดออกแล้วนะ ไม้เงาแดดนะคะ แบรนด์ลอรี่เพียวค่ะ